สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ OKMD จัดงาน The Final Start Concert สองพันยี่สิบห้า ปิดโครงการ Talent Everywhere ครั้งแรกในไทย บ่มเพาะเยาวชนนักดนตรีแบบครบวงจร สู่การเป็นศิลปินอาชีพ พร้อมมอบทุนสนับสนุนรวมกว่า ห้าแสน บาท ให้ สิบ วงเยาวชน ที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศ ตอกย้ำบทบาท OKMD ในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไทยสู่เวทีโลก
ผมได้มีโอกาสมาร่วมชมงานวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าในฐานะของคนที่ติดตาม วงการดนตรี ในฐานะของคนที่ได้มีโอกาสที่จะได้ปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในส่วนของราชการแล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับวงการดนตรี บอกว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นหมุดหมายที่บอกว่า เราเนี่ยมีเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้อีกมากมายแล้วก็วงการดนตรีของเราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้เติบโตไประดับโลกแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้เห็นความสามารถของเยาวชนที่อายุตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ความสามารถอย่างที่คณะกรรมการบอกคือว่านี่คือมืออาชีพเลยที่สามารถที่จะไปแสดงดนตรีที่ไหนก็ได้แล้วก็ทราบว่าก็มีบางวงเนี่ยได้รับการติดต่อแล้วที่จะไปร่วมในเวทีระดับประเทศด้วยงั้นผมคิดว่าจุดเริ่มต้นอย่างนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจเกิด คนที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ๆในปีต่อๆไปเนี่ยจะได้มีโอกาสมาแสดงความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านดนตรีนี้อีกนะครับซึ่งผมเชื่อว่า ทางหน่วยราชการอย่างเช่น OKMD หรือทางภาคเอกชนเนี่ยก็คงจะได้ช่วยกันสานฝันทำให้ความฝันของเยาวชนเราเนี่ยได้เติบโตต่อไปแน่นอนครับ
ต้องบอกว่ามีความสุขมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์แรกที่เรา เริ่มต้นตั้งแต่เราเริ่มเข้ามารับ บทบาทหน้าที่ที่คุณหมอมอบหมายให้นะในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรามองว่าการแบ่งปัน ความรู้ ข้อมูลเรื่องต่างๆต่างๆในอุตสาหกรรมเพลงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่เด็กๆไทยควรจะได้รับการแบ่งปันนะฮะ เราอยากจะให้ เขาเนี่ยย่อระยะเวลาที่ไม่ต้องไปค้นหาเองเนี่ยเราคิดว่าเราย่อให้เขาได้มากกว่าถึงห้าปีนะที่เขาไม่ต้องไปดิ้นรนเองแล้วผลลัพธ์ในวันนี้เนี่ยบอกได้ตามตรงเลยว่ามันหายเหนื่อยมากเพราะว่าพี่ไป สิบแคมป์ทั่วประเทศนะฮะไปดูแล้วก็ไปเฝ้าสังเกตการณ์แล้วไปร่วมเนี่ยเพราะว่าอยากมันออกมาดีจริงๆนะครับรวมทั้งแคมป์สุดท้ายที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย วันนี้มันได้บอกว่าสิ่งที่เรา ตั้งใจทำ สมมติฐานที่เราวางไว้มันเป็นเรื่องจริงว่าเด็กไทยเก่งและพัฒนาได้และดีด้วยนะครับ วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของงาน แต่มันคือการเริ่มต้นของมืออาชีพนะครับ เราก็รู้สึกว่าทุกคนทำได้ดีมากนะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างหรืออะไรหลายอย่าง แต่ทุกคนก็ได้โชว์ความเป็นมืออาชีพนะครับ โดยเฉพาะวงนี้นะฮะ อีลีเดอร์นะซึ่งจะเห็นว่า frontman อ่า front front girl เขาเนี่ย จริงๆป่วยนะฮะ ป่วยหนักมากนะฮะ ยังสู้จนกระทั่งตอนนี้ต้องรีบเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าเลือดไหลในคอเลย ฉีกขาดใช่ไหมฮะ ไม่สามารถอยู่รับรางวัลได้ ซึ่ง อันนี้คือคือ ต้องเรียกว่าสปิริตแรงกล้ามากครับ ยากครับ ต้องบอกว่ายากจริงๆ เพราะว่าแต่เราตั้งธงไว้ตั้งแต่แรกว่าเราไม่ได้มาหาคนเก่ง อย่างเดียว คนเก่งทุกคนเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่เก่งก็ไม่สามารถเข้ามาที่แคมป์สุดท้ายนี้ได้ ฝีมือทุกคนเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมีมาตรฐานที่ดี แต่เรามองว่าใครจะมีความใกล้เคียงกับความเป็นศิลปินมากที่สุด นี่คือสิ่งที่เราพิจารณานะครับ กรรมการทั้งสามคนคิดอย่างเดียวว่า ท่องคำว่าศิลปินนะฮะ เราไม่ได้ท่องว่าโอ้โหฝีมือต้องอย่างเดียวนะฮะ แล้วแล้ววงที่ผ่านการสรุปมาตรงกันครับนะฮะสามสามตำแหน่งแรกที่ได้ได้หนึ่งสองสามเนี่ยตรงกันชัดเจนว่านี่คือมีความเหมาะสมและไปต่อได้พัฒนาได้แน่นอน พูดง่ายๆดังแน่นะครับ
ก็วันนี้ตั้งใจอยากจะมาแสดงความยินดีกับน้องๆเยาวชนทั้ง สิบ วงนะครับ โดยเฉพาะวง e-leader ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าบทบาทของภาครัฐในการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้แล้วก็ไขว่คว้าหาความฝันตัวเองนะครับ โดยเฉพาะวิชาบางประเภทที่ต้องสร้างแรงบันดาลใจจากข้างในของตัวเองนะครับ วิชาดนตรีเป็นวิชาชีพหนึ่งที่ต้องสร้าง inspiration หรือการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งอาจจะมาจากคุณพ่อคุณแม่ อาจจะมาจากศิลปินในดวงใจ อาจจะมาจากเพื่อนนะครับที่อยู่รอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเวทีลักษณะนี้ผมคิดว่า OKMD เราก็ได้เรียนรู้นะครับที่อยากจะสร้างเวทีแจ้งเกิดลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ค่ะพวกเรา e-leader ค่ะ หนูเป็นมือเบสค่ะ ชื่อลมหนาว
ผมชื่อโฟนครับ เป็นตำแหน่งมือกลองครับ
ผมโซดานะครับ ตำแหน่งมือกีตาร์ครับ
ฟอนต์ด้วย
แล้วก็ frontman คือน้องเพชรค่ะ เป็นมือกีตาร์
อ่ะวันนี้ วันนี้เราได้รับรางวัลเรารู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็โล่งใจ แล้วก็ แอบรู้สึก กดดันนิดนึงค่ะ เพราะว่า มันเป็นรางวัลที่หนูสำหรับหนูมันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ มันหมายความว่ามีทุกคนมีผู้คนที่จะเห็น เห็นอะไรบางอย่างในตัวเราบางละบางอย่างเราก็ไม่เห็นค่ะ แต่ว่า มี พี่ๆมีทุกคนคอยแนะนำคอย สร้างโอกาสให้พวกเราเรา
ตอนแรกนะครับ ตอนที่พวกเราเล่นกันก็คือวางวางแผนไว้ดีมากนะครับ แต่ว่ามันก็มีอุบิเหตุตอนที่เล่นนั่นแหละครับ แต่ว่า ด้วยความที่ เหมือนเราเล่นไปแล้วเราก็อยากแบบ ให้ทุกคน joy ไม่อยากให้ทุกคนเครียดมาครับเราเลยต้องเล่นให้มันสุดที่เราทำได้ครับ
ระยะเวลาของพวกเราค่ะด้วยความที่เรารวมตัวกันไม่นานแล้วก็ อยู่กันต่างที่การซ้อมหรือว่าการทำเพลงอะไรต่างๆมันก็จะ มีความยากอยู่บ้างค่ะ อย่างความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในแคมป์ค่ะแบบว่าเป็นความรู้ที่ หนูอาจจะต้องใช้เวลานานอย่างที่พี่นิกบอกค่ะแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆได้ เอ่อได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักคน เก่งๆเจ๋งๆเฟี้ยวๆดีมากเยอะๆเลยค่ะก็ถ้าเกิดคิดอยากจะทำอะไรก็ต้องทำทำเลยค่ะ แล้วก็ซ้อมค่ะ ต้องซ้อมด้วยเยอะๆมากเพราะว่ามันสำคัญ
ครับ ก็ใครมีความฝันนะครับ ฝันให้ไกลนะฮะ วันนี้เนี่ยโอกาสมาถึงแล้วงั้นเราไปได้ถึงแน่นอนครับพบกับ ซีซั่นต่อไป ของโครงการนี้นะครับ ในปีหกเก้าแน่นอนครับ
ก็ถ้าใครยังไม่ฝันก็ไปนอนก่อนจะได้ฝันนะ <laughs> ก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะครับแต่ว่าสิ่งที่หลายคน ทำไม่สำเร็จเพราะว่าไม่ลงมือทำนะครับ นั้น อยากให้ทุกคนที่มีความฝันเนี่ยลงมือทำจริงๆและทำอย่างเต็มที่ด้วยถ้าเราดูวันนี้เราก็จะเห็นว่า ทุกคนเนี่ยทำงานหนักนะฮะ ซ้อมมาหนักฝึกหนักนะฮะบางวงหรือหลายหลายหลายคนเนี่ยเพิ่งเล่นดนตรีมา ปีกว่าเท่านั้นเองแต่ชั่วโมงบินเนี่ยสูงมากฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยสำคัญมากกว่าฝันนะครับต้องต้องต้องเต็มที่นะครับแล้วก็ ต้องอย่าอย่ายอมนะฮะแล้วอยากให้มากที่สุดแล้วที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเหมือนวง E-Leader เนี่ยที่จะที่สามารถนะครับ แล้วก็ต้องเป็นมืออาชีพนะความเป็นมืออาชีพเนี่ยสำคัญมากกว่าคำว่าศิลปินซะอีกเหมือนกับที่เขาผิดพลาดอะแต่เขาสามารถ โชว์ นะ The show must go on ได้ทั้งที่มีอะไรบ้างนะคอพัง สแนร์แตกนะกีตาร์ดับและอะไรอีก
ซับ ซับมิกร่วง
sub mix ร่วงนะครับ แต่ไม่มีความตื่นเต้น หรือตื่นเต้นแต่เก็บอาการได้นะก็สามารถทำทุกอย่างได้ดีอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาพิสูจน์ให้ พี่ๆกรรมการทั้งสามคนเห็นพ้องต้องกันว่าเขาควรจะได้เป็นผู้ชนะในวันนี้แต่แค่วันนี้เท่านั้นนะฮะ
ครับก็ก็อยากฝากน้องๆเยาวชนที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าสนใจมีความฝันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้ในรูปแบบใดหรือเรื่องวิชาดนตรีเนี่ยก็อยากให้ติดตามเว็บไซต์ OKMD นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าทาง Instagram ทาง TikTok ทาง Facebook นะครับสามารถที่จะติดต่อความเคลื่อนไหว ของโครงการ Talent Everywhere ในซีซั่นต่อไปได้ครับขอบคุณครับ